สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะมาเดินเล่นเมืองเวนิสกันนะคะ ในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ ช่วงที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามนะคะ ในช่วงที่ไร้นักท่องเที่ยวกันนะคะ ต้องบอกว่าการมาเวนิสนะคะในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตามนะคะจะเจอนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ วันนี้มนุษย์ มากันนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย7:10นะคะ ที่มนุษย์กำลังถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ7:10นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นส่งลงสินค้านะคะ ในส่วนของเรียนโตนะคะ วันนี้เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชม บรรยากาศสบายๆกันค่ะวันนี้นะคะ อากาศก็ไม่หนาวมากนะคะทุกคน บรรยากาศที่ทุกคนคุ้นชินกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวจากสะพานเรียนโตค่ะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือขนส่งขึ้นลงสินค้าต่างๆนะคะ ก็จะมาส่งตรงนี้นะคะ ซึ่งในช่วงกลางวันนะคะ หลังจากแบบว่า8โมงไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเรียกได้ว่าคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะคะ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นริมสองฝั่งคลองแกรนด์คาแนลนะคะ วิวจากสะพานเรียนโตนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะ มีแสงอ่อนๆสวยงามค่ะ วันนี้มนุษย์ก็เลยมานำทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปในเวนิสเนี่ยนานมากๆแล้ว บางคนก็อยากที่จะแบบว่าเวนิสช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไงนะคะ มีใครหลายคนนะคะ ทักมาถามมนุษย์ เยอะเลยนะคะที่เพจมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะ ซึ่งเพจนั้นเนี่ยจะเป็นเพจที่แบบว่ามนุษย์ก็อัปเดตเรื่องราวส่วนตัวอะไรต่างๆใดๆนะคะนำเสนอตัวตนของตัวเองเนาะให้มีตัวตนนะคะ ในโลกโซเชียลนะ เพื่อนๆเข้าไปติดตามกันได้เนาะไปทักไปเม้นพูดคุยกันได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าดูสิไร้ผู้คนมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วแบบว่าจะเข้ามาถ่ายที่วิวตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายากมากๆนะคะ ดังนั้นมาเที่ยวเวนิสนะคะ ตื่นเช้านิดนึงนะคะ ก็จะได้วิวสวยๆ โดยที่แบบว่าไม่มีคนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มนุษย์เองก็ จริงๆมาเดินบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ก็โอเคเก็บไว้เป็น <laughs> record นิดนึงนะ ไม่มีคนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ รู้สึกสบายตามากๆเลยค่ะทุกคน เวลาที่แบบว่า เวนิสไม่มีผู้คนนะคะ มันดูสงบ เยือกเย็นสวยงามนะคะ เป็นเมืองที่น่าหลงใหลนะคะทุกคน แต่ต้องมาให้ถูกช่วงจังหวะนิดนึง ถ้ามาช่วงคนเยอะมันก็จะรู้สึกว่า แออัดยัดเยียดนะคะ แล้วก็มีมิจฉาชีพด้วยใดๆนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ที่เรียกว่า ไร้ผู้คนนะคะ 7:15 นาทีแล้วนะ ตอนนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นห้างนะคะฟอนตาโกเดตเดสกี้นะคะ เพื่อนๆที่มาถ้าเกิดว่ารู้ plan ล่วงหน้าแล้วจองนะคะ จองออนไลน์มาได้นะคะ ข้างบนจะเป็น terrace ให้เอามาชมวิวนะคะ 360 องศาเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มี plan มาเที่ยวเวนิสนะคะ หรือว่า Italy อยากหาคนพาทัวร์พาเที่ยวนะคะ มากรุ๊ปนะคะ หรือว่าจะมาเดี่ยวก็สามารถติดต่อได้นะคะ มนุษย์รับจัดทริปนะคะ จัดโปรแกรมนะคะ พาเที่ยวใน Italy เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจติดต่อทักไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ BKK Venezia ค่ะ ส่วนมนุษย์เองก็รับถ่ายภาพด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มาแล้วบอกว่าอยากจะถ่ายรูปนะคะ เพื่อนๆติดต่อมนุษย์มาได้เลยนะคะ มนุษย์รับถ่ายรูปทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่มิลานโรมใดๆนะคะ ต่างประเทศก็รับนะทักกันเข้ามาได้ค่ะ บางทีแบบว่าจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวนะคะ แล้วก็อยากหาคนแบบว่าคอยตามเก็บ ภาพนะคะในช่วงที่ไปเที่ยวกันนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบว่าถ่ายมือถือนะคะ อยากที่จะแบบว่าได้ภาพที่แบบว่ามีคุณภาพหน่อย เพื่อที่จะเอามาเก็บมาปริ้นนะคะ สามารถติดต่อมนุษย์ได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ BKK Venezia ค่ะ
น้ำขึ้นปริ่มๆสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยสามารถนั่งเรือกอนโดล่า สวยเลยนะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ตรงสะพานเรียนโตนะคะ เดี๋ยวมนุษย์จะเดินไปที่ซานมาโคนะคะ พาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศลานเปียซ่าสวยๆ แบบไร้ผู้คนกันค่ะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นเส้นที่เดินไปที่เปียซ่าซานมาโคนะคะทุกคน ดูเส้นทางเดินนะคะ ไร้ผู้คนมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ 7:30แล้วนะ มนุษย์ชอบมากๆเลยมาเวนิสตอนเช้าๆนะคะ เพราะว่าตอน สายไปแล้วนะคะ ตอนสายไปแล้ว ตอนสายๆนะคะ ผู้คนก็แบบว่าเยอะมากมายนะคะ วันนี้แบบว่า โล่งๆสบายๆ ไม่มีใครมาแบบว่า บังซีน <laughs> หรืออยู่ในซีนเรานะคะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยแบบว่าอยากพามาชมบรรยากาศแหละ มันสวยงาม ใครที่แบบว่าพักอยู่แถวๆ ใจกลางเมืองนะคะ ก็ออกมาเดิน สบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมาแข่ง กับใครใดๆนะคะทุกคน ถ่ายรูปช่วงเช้านี้ดีงามที่สุดนะคะ ก่อน 8 โมงเช้านะคะ ประมาณช่วงสัก 7 โมงถึง 8 โมงนะคะ ถ่ายรูป ไร้ผู้คนนะคะ สบายๆ นี่ค่ะทุกคนพระอาทิตย์กำลังขึ้น เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนที่สแควร์จัตุรัสนะคะ ก็ เริ่มที่จะ ซ่อมเสร็จกันบ้างแล้วนะคะ หลายปีนี้ก็คือมีผ้าใบนะคะ ปิดเต็มลานเลยนะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่2จุด3จุดนะคะ1ตรงนี้2ตรงนู้นท้ายๆแล้วก็ตรงนี้นะคะ คือเขาก็ซ่อมฟุตบาทพื้นนะคะ ส่วนโบสถ์นะคะนี่ค่ะ มีตรงนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ถูกปิด <laughs> ซ่อมอยู่ นอกนั้นก็เสร็จหมดแล้วนะคะ พระอาทิตย์ทอแสงสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนไปค่ะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน สวยมากๆ ของพระราชวังดอชนะคะ ก็ยังคงนะคะ ซ่อมพื้นอยู่นะคะ ทุกคน การเดินมาถ่ายรูปอะไรใด ๆนะคะ ก็ยังมีสิ่งก่อสร้างนะคะ ที่ รายล้อมรอบพระราชวังอยู่นะคะ แสงยามเช้าทุกคน สวยงามมากๆ พระอาทิตย์นะคะกำลังขึ้น สวยงามมากๆ รับแดดนะคะ รับแดด เวลาที่เราเจอแสงแดดนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามค่ะทุกคน คนที่นี่นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นฤดูหนาวซะส่วนใหญ่เนาะแล้วเวลาเขาเจอแสงแดดหรือว่าไหนที่มันมีแสงแดดอะผู้คนจะออกมานะคะ มารับแดดกันนะคะ โดยเฉพาะตามร้านกาแฟอะไรต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าคนแน่นมากๆนะคะนี่ค่ะทุกคน แสงแดดแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวัสดียามเช้านะคะทุกคน ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะมนุษย์คงจะต้องขอตัวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถึงเวลานัดหมายนะคะ ที่มนุษย์ต้องกลับไปทำภารกิจแล้วนะคะ วันนี้ก็ลากันไปนะคะด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่เมืองเวนิส หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรใด ๆนะคะ ที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเวนิสหรือ Italy นะคะ เพื่อนๆสามารถเม้นสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะให้มนุษย์ช่วยดูโปรแกรมต่างๆนะคะ ว่าโอเคไหมสำหรับทริปที่จะมานะคะ หรือจะให้มนุษย์จัดทริปพาเที่ยวนะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ ติดต่อมาได้ที่ LINE BKK ค่ะ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้มนุษย์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Feel it, can you feel?
It? Can you feel it? Can you feel it? Can Why don't we? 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 Why you feel it? Can you feel it? Can you?